What's your vision?
ค่ะเมนูลีมื้อนี้กะสิมาเนี่ยค่ะ ทอดแมงอีเหนี่ยวเนาะค่ะเนาะ อีเหนี่ยว บ้านอาลีภาษาอีสานเอิ้นหยัง <laughs> ไอลีก็ลืมแล้วค่ะเนาะ ภาษาอีสานเอิ้นอีหยังเนาะ แมงอีหยัง มันมีอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นหอยลาย น้องมิวออกดิ หอยลายนะคะ 50 บาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ 50 บาท น้องมิวอยากกินหอยลายก็เลยสิเอามาผัดให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต้องล้างก่อนเนาะค่ะเนาะ ล้างมันสะอาดเนาะค่ะเนาะ เพราะน้ำมันจะเป็นน้ำดำๆ เนาะค่ะ ล้างหลายๆ ล้างหลายๆ น้ำเนาะค่ะเนาะ เป็นอาหารอีสานทางเหนือพร้อมเนาะค่ะเนาะ อาจจะมีหอยนะคะ ติดมาพร้อม หอยคัน หอยลูกน้อยๆ นะคะ เอาขี้เหงื่อก่อน เบิ่งก็คักนะคะเนาะ เวลาเอาไปทอดใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เองเลย ส่วนมากแถวบ้านอาลีสิแกงใส่ลูกฮวกเลยค่ะ แถวเหนือเพิ่นสิหมกเอาเนาะค่ะ ว่าง่ายๆ คือหมกเนาะค่ะเนาะ คล้ายๆ เหมือนหมกนี่แหละค่ะ แต่บ้านอาลีสิแกงใส่ลูกฮวก อ๋อ ลืม บ่แม่นแมงข้าวสากค่ะ บ่แม่นแมงข้าวสาก พูดผิด แมงข้าวสาร นี่ค่ะเนี่ย นี่ค่ะ แมงข้าวสาร บ้านอาลีเอิ้นนะคะนะ แมงข้าวสารค่ะ เปรี้ยวเมียงข้าวสากเพิ่นว่า เออ มีฮอดแมงตับเต่าพร้อมค่ะ นี่ค่ะ แมงตับเต่าเพิ่นปีก ปิดปีกให้แล้วค่ะ มันสิ อาหารแบบนี้มันจะอร่อยเนาะค่ะเนาะ คนแถวบ้านนอกเพิ่นสิว่าอร่อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกินกันเนาะค่ะเนาะ ทุกภาคเนาะ ถ้าบางภาคเพิ่นบ่กินนี่เพิ่นสิว่า เอ้ย กินได้ยังไงเนาะค่ะ เอ้ย มันแซ่บเด้อค่ะ จะบอกให้ <laughs> เมนูนี้แซ่บค่ะ บอกเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ไข่นะคะเนาะ เสียมาทอดนะคะ บัดนี้ น้ำมันเดือดแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะบัดนี้ สวัสดีค่ะ เจอกับไอรีอีกแล้วนะคะเนาะช่องไอรีคนภูพานเนาะค่ะเนาะวันนี้พามากินกับข้าวนะคะสายๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเมนูแนะนำเนาะค่ะเป็น ทั้งอาหารอีสานเนาะค่ะทั้งอาหารเหนือพร้อมเนาะหลายหลายจังหวัดเนาะค่ะบางจังหวัดเพิ่นก็ บ่กินบางจังหวัดเพิ่นก็สิกินเพราะว่าแถวอีสานอาลีมักสิ ใส่ลูกฮวกหรือว่าลูกอ๊อดเนาะค่ะเนาะแกงใส่กันเนาะค่ะเนาะ เมนูเฮาแนะนำมื้อนี้ก็เมนูหยังน้องมิ้ว
ทอดไข่ใส่อีเหนี่ยว อีเหนี่ยว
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 แมงอีเหนี่ยว แล้วก็
ทอดไข่ใส่อีเหนี่ยว
หอยลายเนาะค่ะเนาะมึงไงค่ะ แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ เมนูเฮามันจะอันแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบัดนี้บ่เว้าหลายบัดนี้บ่พร่ำเพรื่อเนาะค่ะเนาะนี่ยาวนำกันเนาะค่ะเนาะอ่ะน้องมิ้วยาวเลยบัดนี้ ข้าวเจ้าคือเก่าอาหารไทยต้องกินข้าวเจ้าเนาะค่ะถึงแซ่บเนาะ <laughs> ผัดหอยลายเนาะค่ะเนาะ รีเซ็ต น้ำหวานจักหน่อยเพราะว่ามัก กินหวานออกหวานๆเค็มๆจักหน่อย
อีเหนี่ยว
ตัวยาใส่มือหน่อยเนาะ ลองเบิ่งดูค่ะ มันเหมือน อะไรวะ
เหมือนกุ้งนั่นแหละ
เดี๋ยว
กุ้งฝอยอะ
มันเหมือนกุ้งค่ะ แต่รสชาติมัน เหมือนเราหยำลงไปเหมือนกุ้ง แต่รสชาติมันจะไม่เหมือนกุ้งนะคะเนาะ
มัน
มีแมงข้าวสารพร้อมกัน
แม่งเลยนะ
นี่แมงข้าวสารอะ บ้านเขาเอิ้นแมงข้าวสาร
อ๋อเนี่ยเหรอ
นะคะ
เนี่ยเหรอ
ใช่แมงข้าวสาร บ้านเขาเอิ้นแมงข้าวสาร รสชาติมันสิหอมเนาะค่ะเนาะ หอมกว่ากุ้ง ลองเฮ็ดลองเบิ่งค่ะ แซ่บอยู่
หอมเลยนะ
หอมกว่ากุ้ง
หอมกว่ากุ้ง
กุ้งธรรมชาติกับกุ้งเลี้ยงมันจะต่างกันเลยค่ะ กุ้งเลี้ยงมันจะไม่อ่อนนะคะมันจะแข็งแต่ถ้าเป็นกุ้งธรรมชาติอ่ะ มันจะอ่อน มันจะเวลาเขาลาบเขาก้อยมันจะอร่อยค่ะ ไม่ได้ ทุกอลีเห็ดเนี่ย จะทำเผ็ดกว่านี้ค่ะ นี่ยังไม่เผ็ดนะเนี่ย <laughs> คนน้องมิวกินไม่ได้ ไม่เผ็ดมันไม่อร่อย มกก็แซ่บเลยค่ะ อลีว่า ทำหลายเมนูนะคะเนาะ ทำได้หลายเมนู แกงก็อร่อย กินเลยลองกินเลย
อืมอืม
แมงข้าวสารมันเป็นนั่นอะ ลองกินดูยังไม่เคยกินตัวเองยังไม่เคยกิน กินดูมันอร่อย แมงข้าวสารมันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย แซ่บอ่ะ ทอดใส่ไข่นี่แซ่บพุด แพงค่ะเนี่ย
เฉลี่ยแล้วเหมือนตก ไม่ถึงขีดเนาะ ถ้าพูดถึงถ้าเป็นขีดก็ขีดละ50เลย เราซื้อมาก็น่าจะประมาณขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งได้ปะ ประมาณนี้แหละค่ะขีดเนาะ ประมาณขีดละ50 บาทนี่แหละ มันหายากค่ะ ยามเนี่ย
น้ำไหม น้ำไหม
ไม่เอา กะเพราค่ะ กะเพราสีม่วง หอม กะเพราบ้านมันสีหอม กะเพราขาวพร้อมค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ หอยลาย ขออนุญาตใช้มือเนาะค่ะเนาะยุบ มื้อนี้ยุบได้แล้วเด้อค่ะมื้อนี้ ยุบนิ้วนี้ได้แล้วค่ะมื้อนี้ <laughs> ยามหนาว แผลมันแห้งเร็วค่ะ มีขนมกินพร้อมเลยค่ะ ค่ะ หอมค่ะ อลีใส่ผงใส่รสดีค่ะผงชูรส ปรุงแบบบ้านๆนี่แหละค่ะ แซ่บอยู่ มันมียามลกฮวกด้วยนะคะเนาะ เออรี จะแกงให้พี่น้อง ได้กินนำนะคะเนาะ อยู่บ้านกับข้าวหลายค่ะอาหารแบบอาหารป่าเนาะ
อาหารบ้านๆเนี่ย
ต่อ
วัตถุดิบ
ไปพี่น้องสิเห็นอาลีกินอาหารป่ายามเห็ดออกก็ได้กินเห็ด <laughs> เห็ดละโงกดอกมันใหญ่หนึ่งค่ะเห็ดละโงกอะ
เห็ดเผาะนะ
เป็นช่วงเห็ดเพาะเนาะ
เห็ด เห็ดเขาเรียกเห็ดที่บ้านนี้เรียกเห็ดห่านะแต่ไม่รู้ภาษากลางเรียกอะไร เหมือนเห็ดแดงอ่ะ เวลาแกงแล้วน้ำมันจะออกสีแดงๆ
เห็ดผึ้งเขาเรียกเห็ดผึ้ง อยู่บ้านกับเขาป่าได้กินค่ะยามนี่ก็จะเป็นเห็ด เห็ดบดค่ะในตลาดบางไร่ ซื้อมาสุบใส่มะเขือ แช่น้ำ แซ่บอยู่ค่ะเนี่ย ค่ะ หมกก็แซ่บค่ะ เวลาเห็ดออกนี่จะ กิโลละ 100 บาทเลยเนาะ
ถูก ถ้ามัน
อยู่พี่ถูกค่ะ
ถ้ามีคนหาเยอะๆแล้วมันจะถูก ถ้าเกิดช่วงแบบเฮ้ยเราเจอก่อนแล้วเราขายก่อนเนี่ยเอออันเนี้ยเราปรับราคาสูงขึ้นได้อยู่ ตั้งราคาเอง แต่พอเริ่มมีคนขายเยอะแล้วมันจะเริ่มถูกละ
เห็ดละโงกกับดอกมันใหญ่หนึ่ง อันนี้สิหนึ่งอยู่แล้วค่ะ หนึ่งจ้ำเจียวไว้จันเนาะค่ะเนาะแซ่บได้เห็ดละโงกนะคะเนาะดอกมันใหญ่ แล้วเพิ่นมีนั่นพร้อมเด้อค่ะเพิ่นดองเห็ดพร้อมเนาะ คล้ายๆเหมือนดองเห็ดมันจะออกเปรี้ยวๆเนาะ เปรี้ยวๆจังหน่อย อยู่พี่แซ่บค่ะ กับเขากะ ของป่าก็พอได้กินอยู่ค่ะ อยู่พิษณุโลก ไม่ค่อยได้กินเลยเนาะ ของป่า
ไม่ค่อยมีใครมาขาย
เพราะในเมืองคนกับบ่ค่อย เขาไม่ค่อยซื้อปานใดเนาะ เพราะว่าอาหารการกิน แต่ละจังหวัด มันก็ บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็ จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ซุมเอื้อยซุมอ้ายเนาะค่ะเนาะซุมน้องเนาะค่ะเนาะ มาให้กำลังใจมาคอมเมนต์ใต้คลิปอลีตลอดเลยค่ะเนาะอลีกะ บ่มีหยังหลายเนาะค่ะขอบคุณด้วยน้ำใจหลายๆเนาะค่ะเนาะอลีกะลาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อและกะอลีกะฝากกดติดตามนะคะช่องอลีคนภูพานพร้อมเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งคลิปอลีกะ อย่าลืมเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจอลีเนี่ยค่ะอลีลาละค่ะสวัสดีค่ะ